เดี๋ยววันนี้ฟังเพลงกันสักหนึ่งบทเพลงนะครับ
You may be happy with the skyscraper, but I
สวัสดีครับ พบกันเป็นตอนที่3นะครับสำหรับห้องเรียนภาษาไทยครูทีไพบูลย์นะครับ วันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยครูนะครับ เตรียมอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับ ก็คือวันนี้ให้เตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยป .6 นะครับ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 13 นะครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดกันวันนี้ นะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเรา ฟังเพลงกันต่อนิดนึง
You say to me you want to go around the world,
ตอนนี้ทุกคนคงจะหยิบมาแล้วนะครับอ้าวโทษทีนะครับ ลืมปากกาดินสอนะครับ เตรียมไว้ด้วยเลย
but I need a short time for I come home again.
เอาละ ครับ ตอนนี้คงจะพร้อมแล้วนะครับ เข้าสู่บทเรียนเดี๋ยวทบทวนของเก่าก่อน เรื่องชนิดของคำนามที่เราได้เรียนไปนะครับคำนามเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด4ชนิดด้วยกันนะครับ นั่นคือคำนามสามัญ ก็คือคำที่ใช้เรียกทั่วๆไปสิ่งของต่างๆคำนามวิสามัญชื่อเฉพาะของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะมีสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียว คำอาการนามคำที่มีการและความนำหน้าคำกริยา และสุดท้ายครับคำลักษณะนามคำที่บอกลักษณะของคำนามมักตามหลังจำนวนหรืออยู่หน้าหรือหลังของคำนามสามัญนั่นเองนะครับ เฉลย นะให้เลยนะครับว่า คำตอบ เริ่มจากคำนามสามัญคำตอบก็คือ นะครับตอนนี้เติมได้เลยครับ ป่าชายเลน สิ่งแวดล้อมนะครับเป็นคำนามสามัญป่าชายเลนไม่มีชื่อนะครับสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีชื่อแต่ถ้าบอกว่าป่าชายเลนภูเก็ตปุ๊บทางนี้มันจะเป็นคำนามวิสามัญตอนนี้ไม่มีชื่อก็ยังเป็นคำนามสามัญอยู่นะครับ ต่อไปครับคำนามวิสามัญคือนครริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคำนามวิสามัญนครริโอเดจาเนโรกรุงเทพพนมเปญนะครับประเทศบราซิลประเทศไทยประเทศ ญี่ปุ่นพวกนี้เป็นคำนามวิสามัญหมดเลยนะครับ ต่อไปครับ ลักษณะนาม นะครับก็คือคำว่าเหล่าคณะคนประเภท จะสังเกตนะครับบางคำก็อยู่หน้าคำนามเช่นคำว่าคณะ การแข่งขันบางคำก็อยู่หลังคำจำนวนที่นับได้เช่นคนกับประเภท นะครับนี่คือลักษณะนาม ต่อไปครับ เป็นคำอาการนามก็คือคำว่าการอนุรักษ์และการแข่งขันนะครับก็เป็นคำอาการนาม